สาวๆรีบเปิดฝาเร็วเข้า โอ้จูลี่ได้แตงโมน่ากินจังเลยแล้วมีอาล่ะ โอ้โหมันคือพริกแดงสุดเผ็ด โชคร้ายจังเลยที่มันเป็นสามเหลี่ยมนะ ฉันคิดว่ามีอาควรเริ่มก่อนนะเพราะของเธอไม่อร่อยที่สุด ก็ได้หวังว่ามันจะไม่เผ็ดมากนะฉันจะลองคำเล็กๆก็พอ เอ้ยไม่อร่อยสักนิดเลยไม่อยากกินแล้ว ก็ได้เป็นไงเป็นการเพื่อ challenge นี่มันเลวร้ายมาก อะไรอะเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ สาวๆตอนนี้ฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้วฉันควบคุมไฟไม่ได้ โอ้ยมือฉันโอ้ไม่นะวัฟเฟิลของฉันไหม้หมดเลย ต้องปิดปากเธอไว้ด้วยตังโม เขายังเชื่อมีอาเป็นยังไงบ้างก็โอเคนะ เจ๋งวัฟเฟิลของฉันไหม้เกรียมเลยยังไงก็ต้องลอง โอ้ยแย่ที่สุดเลย แล้วครั้งนี้พวกเธอได้อะไรกัน โอ้ว้าวมีอาได้เค้กเจ๋ง โอ้โอ้ดูเหมือนบลูเบอร์รี่กลมๆต้องเป็นของจูลี่ละ มีอากฎก็เป็นกฎนะเธอต้องให้มันกับจูลี่ละ ไม่ต้องห่วงเธอยังมีเค้กสามเหลี่ยมเหลืออยู่นะ ตอนนี้มีอาให้บลูเบอร์รี่กลมๆกับจูลี่ ระวังกว่านี้ได้ไหมเนี่ย พอกันทีฉันจะเอามันมาเอง หยุดนะห้ามทะเลาะกันใน challenge มีอากินเค้กกันเธอเร็วเข้าเราจะได้ไปต่อ สบายมากมันอร่อยมากด้วย ไม่คิดเลยว่าเค้กจะอร่อยขนาดนี้ลงตัวสุดๆอยากกินให้หมดเดี๋ยวนี้เลย ฉันไม่สงสัยเรื่องการไร้มารยาทของไมอาเลย เปิดได้แล้ว จะได้อะไรนะ โอ้โหพิซซ่าเจ๋งสุดๆงั้นมากินให้หนำใจกัน หยุดนะห้ามเข้าใกล้มัน ฉันจะกินอย่างมีความสุขคนเดียวเท่านั้น พวกเธอเห็นนั่นไหมมันเป็นชิ้นสามเหลี่ยม หมายความว่ามันเป็นของฉัน อืมกลิ่นหอมจังเลยจูเลียเสียใจด้วยนะมันเป็นสามเหลี่ยมนะ กฎก็เป็นตามกฎและยุติธรรมด้วยฉันต้องกินพิซซ่าชิ้นนี้ อืมอร่อยจังเลยดีมากๆฉันว่าฉันควรกินพิซซ่าที่เหลือด้วยนะ จูลี่เอามานะ คิดว่าฉันจะให้จริงๆงั้นเหรอไม่ไม่ทาง โอ้ไม่นะ พิซซ่าแสนอร่อยของฉันหล่นหมดเลยอะ ยังไงฉันก็จะกินมันอยู่ดี พวกเธอทำมันลงไปเนี่ยตอนนี้ฉันไม่กินเหมือนพิซซ่าเลย พอกันทีได้เวลาฉันเปิดฝาแล้วโอ้โหบะหมี่เจ๋งไปเลย โอ้จูลี่ฉันขอโทษนะผลักแรงไปหน่อยนะ ไม่นะบะหมี่ของฉันเธอทำลายมันหมดเลยแล้วฉันจะกินมันได้ยังไงเนี่ย เอาล่ะมาลองเปิดดูกัน เอาไม่นะสาวๆบะหมี่สัตว์ไปทั่วเลย ถ้าจูลี่ไม่ทุบบะหมี่ของฉันเรื่องนี้คงไม่เกิดขึ้นหรอก แล้วตอนนี้เราเต็มไปด้วยบะหมี่เลย ช่างเถอะไปดูกันต่อดีกว่า ฉันขอเปิดเป็นคนแรกได้ไหมเยี่ยม อ๋อมันคือช็อกโกแลตสี่เหลี่ยม เจ๋งจังเลย ก่อนอื่นหักมาไปแท่งๆสุดยอดคอยดูนะมันจะกลายเป็นกรงเล็บของฉัน ฮ่า ฮะฉันล้อเล่นนะ แต่ว่าฉันไม่แบ่งพวกเธอแน่นอนอืมอร่อยจัง มีอาไปต่อได้แล้ว โอเค โอ้ยฉันได้บลูชีสเหม็นๆนะน่าขยะแขยงทำไมฉันถึงได้ของน่าขยะแขยงแบบนี้ด้วยอะ จะกินมันยังไงเนี่ยกลิ่นแรงมากเลย กองขยะยังมีกลิ่นหอมกว่าชีสนี่เลยอะ
Ew.
เอาล่ะมาลองกันอ๋อน่าขยะแขยงอะ อ๋อไม่นะทีน่าทำไมต้องป้อนฉันด้วยอะ ตอนนี้ลมหายใจของฉันเหม็นสุดๆ ตอนนี้ถึงตาฉันเปิดฝาแล้ว อะไรอยู่ใต้ฝานะโอ้โหมันคือมันฝรั่งทอดพริงเกิลส์สุดยอดไปเลย ทำไมฉันต้องให้เธอด้วยไม่มีทาง ฉันรู้แล้วว่าทำยังไงให้จูลี่ยกให้ฉัน
Look!
จูลี่ดูนั่นสิอยากลองไหมล่ะรสพริกนะ ดูนั่นสิวุ้มแบบนั้นแหละจูลี่เห็นไหมมันคือรสเผ็ดนะฮะต้องแบบนี้สิเชื่อสนิท อะไรเธอหลอกฉันเหรอมันไม่ใช่รสพริกนะแต่เป็นรสหัวหอม เอาคืนมาเลยอย่าขี้โกงจะกินคนเดียว อร่อยจังจะกินให้หมดในครั้งเดียว อืม เธอทำกล้องมันฝรั่งทอดของฉันพังอะแต่ไม่เป็นไร ฉันทำอะไรที่มันเจ๋งๆฉันจะทำมันฝรั่งทอดทรงกลม มันดูยอดเยี่ยมมาก อย่าแตะเด็ดขาดนะฉันไม่ยอมให้เธอกินเหมือนกัน เดี๋ยวเราจัดการงานศิลปะของฉันแล้ว และมันก็อร่อยมาก
Are you ready?
พวกเธอพร้อมหรือยังงั้นไปกันเลยโอ้โหเจอได้สกิทเทิลส์ และทีน่าได้มันฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้าส่วนมีอาได้แครอท งั้นมาเริ่มกันที่ทีน่าฉันจะไม่แบ่งใครเด็ดขาดทั้งหมดของฉันคนเดียว
Oh.
ตอนนี้ฉันรับแล้วนะ อ้ามรับได้ โอ้อร่อยจังเลยฉันเห็นว่าพวกเธอทึ่งในความสามารถของฉัน ดูนะว่าฉันทำอะไรได้อีกนะ ก่อนอื่นเอาห่อกระดาษออกมาให้หมด จากนั้นขยับมือเล็กน้อยและเป็นกระดาษแวววาวเจ๋งปะ
Let's go!
ใช่แล้วล่ะแต่อย่ามาปอกกระดาษของฉันนะปล่อยให้มันเป็นปากกาอยู่บนโต๊ะสวยงามสิ อ๋อฉันยังมีหมูฝรั่งเหลืออยู่ด้วย งั้นมากินกันให้หมดเลย ฉันรับได้ทุกอันแหละและตอนนี้มาเป่าลูกโป่งใหญ่ๆโอ้มันไม่สำเร็จอะทำไมต้องหัวเราะฉันด้วยอะไม่เป็นไรมาลองอีกครั้ง มันไม่ได้ผลมีอาหยุดหัวเราะสักทีสิ ฉันไม่สนแล้ว ฉันจะเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดและบินหนีไปจากพวกเธอเลยรอก่อนเถอะ
Oh.
อีกนิดเดียว เร็วเข้าโอ้ไม่นะ เลิกหัวเราะได้แล้วลองสกิทเทิลส์ของเธอสักทีสิ
Okay.
ตอนนี้แหละมาตัดห่อกันก่อนแล้วมาลองกัน ฉันชอบสกิทเทิลส์มากๆอาหารทรงกลมตามกฎแน่นอน มันอร่อยและสวยจริงๆดีจังเลย ฉันอยากกินขนมให้หมดเร็วๆแล้ว ฉันยังมีหลอดด้วย มันยิ่งสนุกยิ่งขึ้นล่ะ มีอาอยากกินขนมเหรอ ทีน่าก็อยากได้สกิทเทิลส์เหมือนกัน ไม่มีทางเดี๋ยวนี้เลย ฉันไม่ให้เด็ดขาด ทั้งหมดต้องเป็นของฉันคนเดียว โอ้อร่อยจังเลย ฉันมีลูกกวาดเต็มปากอะ โอ้ ดูเหมือนไม่ควรหัวเราะเมื่อมีขนมเต็มปากแบบนี้ โอ้จูลี่เธอทำให้สาวๆเต็มด้วยลูกกวาด แต่ว่าเป็นการแบ่งปันต่างหาก พวกเขาชอบมันนะ กินให้หมดแล้วเขา โอ้จูลี่รู้ทันแผนการของพวกเธอแล้ว ฮะ ยังเหลือแค่อีกไหม มีอาเร็วเข้า แครอทรอเธออยู่นะ มีอาตลกจังเลยอะเธอต้องกินเหมือนกระต่าย งั้นฉันจะเป็นกระต่ายก็ได้มาลองกัน เออมันก็ไม่ยากขนาดนั้นนะ ฉันชอบมันด้วยซ้ำ ฉันกินหมดแล้ว มันดีต่อสุขภาพด้วย โอ้มีบางอย่างผิดปกติอะรู้สึกแปลกๆ เกิดอะไรขึ้น ไม่นะ ฉันกำลังจะใกล้แล้ว มันถูกไล่มนไว้ ตอนนี้ฉันเป็นกระต่ายที่น่ากลัว ฉันจะกินพวกเธอ ฮ่ากลัวละสิ ใช่ มันตลกมาก พยาบาลมาหรือยังนะ คิดว่ายังนะ มากินของอะไรกันดีกว่า อะไรกันเธอเอาขนมมาจากไหนอะ ฉันคงไม่มาโรงพยาบาลถ้าไม่มีขนมหรอก เหมือนมีคนกำลังมาแล้ว ต้องกินให้หมด แต่เอาไปซ่อนที่ไหนดีอะ ใช่แล้วซ่อนไว้ในเฟือก เอาล่ะหนูทีนะ เธอต้องอยู่อย่างสงบนะ อะไรซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าในผ้าห่มนะ ไหนดูสิ มีช็อกโกแลตอยู่ที่ริมฝีปากด้วย เปิดออกมานะ ฮะ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ทีน่าเราไม่สามารถขนมหวานในโรงพยาบาลได้นะ ฉันจะยึดไว้ให้หมด เดี๋ยวก่อนอย่าทำแบบนี้ค่ะ อย่างน้อยก็เหลือแค่หนึ่งนะ
No.
คุณพยาบาลใจร้าย แต่ว่าไม่ ฉันมีทวิกซ่อนอยู่อันหนึ่ง ใช่แล้วล่ะมากินกันเลย
Cool.
อืม น่ากินมาก อร่อยจัง แต่ว่าหมดแล้ว ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขแน่ๆ ฉันรู้ต้องทำยังไง ส่งข้อความหาพี่ชาย ว่าฉันต้องการความช่วยเหลือเรื่องขนมหวาน ใครส่งข้อความมานะ โอ้ น้องสาวฉันเองที่โรงพยาบาล โอ้ เธอไม่มีขนมหวานเหรอ แย่จังเลย ฉันต้องไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้รวบรวมขนมหวานแล้วก็ไปโรงพยาบาลกัน ถ้าพยาบาลยอมให้ฉันเข้านะ เราต้องลองดูถ้าเธอไม่สังเกตเห็น เอ๊ะใจเย็นก่อนฮะเกิดอะไรขึ้น เธอไม่สามารถเอาขนมหวานเข้ามาในนี้ได้ เออก็ได้ โอ้ สวัสดีฮะ เธอเพิ่งให้ไอเดียจำๆกับฉันเอง ใช่แล้ว เธอไม่แม้แต่จะตรวจด้วยซ้ำฉันพลาดไปได้ยังไงเนอะ แบบนี้แหละฉันต้องรีบท้อง แต่ว่าฉันเป็นผู้ชายนะ ฉันต้องท้องได้แก่กับขนมหวานใต้เสื้อฮู้ดเท่านั้นแหละ ฉันมั่นใจว่าฉันผ่านไปได้แน่ๆแต่ฉันต้องการวิกด้วย ตอนนี้ฉันเป็นสาวผมบลอนด์แล้ว เฮ้อ ตอนนี้มาทาลิปกันได้สักหน่อย เออเยี่ยมมาก ตอนนี้เหลือแค่ยัดกระเป๋าเป้ไว้ใต้เสื้อฮู้ดล่ะ แล้วก็สามารถไปหาน้องสาวได้ พร้อมแล้ว ไปแล้วนะ โอ้โห หญิงตั้งครรภ์คนที่สองแล้วนะ ขอฉันฟังท้องหน่อยได้ไหมคะคุณผู้หญิง ไม่นะฉันจะคลอดแล้วฉันต้องการไปหาแพทย์ อย่าเพิ่งคลอดตอนนี้นะ เข้ามาสิคะ การวิ่งในท้องแบบนี้ลำบากจริงๆเลย โอ้ทีน่าสวัสดีพี่มาหาเธอแล้วเป็นอะไรไปจำพี่ไม่ได้เหรอ เรารู้จักกันด้วยเหรอคะ ใช่แล้วแผนฉันเนียนเกินจริง ฉันเอง ออสการ์พี่ชายของเธอจำได้หรือยัง พี่ชายที่แข็งแกร่งเจ้าขนมให้พวกเธอได้นะ เอาไปเลย ฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องของทีนะ ขอขนมให้ฉันบ้างนะ ฉันจะกินขนมหวานเหมือนกันนะ เป็นไรไปอ่ะ เธอก็อยากได้ของอร่อยเหมือนกัน แน่นอนเอาไปเลย กินเลยสาวน้อย ช่วยเอาเข้าปากฉันได้ไหมอ่ะ แล้วนี่มาหาใครกัน ขนมหวานงั้นเหรอ เอามานี่เลยถึงเข้าไปได้ เข้าไปได้แล้วตอนนี้ พระเจ้าเขาเอาใครมาเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับเขา ฉันถูกรถไฟทับ และช้างก็เหยียบซ้ำ โอ๊ยไม่ไหว พระเจ้าเอาไปห้องผ่าตัดด่วน อายุยังน้อยอยู่เลยแต่สาหัสมากน่ากลัวจริงๆ ขนมมา คนต่อไปอะไรกันเนี่ย อะไรกันน้ำมาออสการ์ไม่ใช่ของฉัน เกิดอะไรขึ้นกับเขา บอกฉันทีเขายังมีชีวิตอยู่ไหม เสียใจด้วยแต่เขาอยู่ในอาการโคม่าหวานๆ โอ้ไม่นะ โคม่าหวานๆเหรอฉันจะคิดอะไรให้เจ๋งกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ทีน่าจะขนมมาให้เธอด้วยนะ มันก็แค่การแสดงนะ ไม่งั้นพยาบาลไม่ให้เข้ามาหรอก แล้วเข้ากินกัน แบ่งฉันด้วยฉันอยู่ตรงนี้ ที่มันเป็นการแกล้งฉันสูงเลย ใช่แล้วพี่จ๋า แล้วใบจูลี่ เออขอโทษ ขนมหล่นใส่หัวจูลี่เต็มๆอ่ะ มีอีกเยอะแค่ไหนกันต้องฉันบอกอีกครั้งว่าห้ามขนมเข้ามา เอามานี่เลย เฮ้ย ฉันนี่เท่สุดๆยกขนมจากเด็กๆมาได้ ฉันฟังถึงเรื่องนี้มาตลอด จะกินให้หมดเลยหลังเลิกงานนะ และชุดพยาบาลก็เหมาะกับฉันมากใฝ่ฝันในการทำงานนี้มาตลอดเลย โอ้พยาบาล ฉันไม่แผนจริงๆแล้วจะเอาขนมเข้าไปเนะ ฉันจะแกล้งเป็นพยาบาลเหมือนกัน แบบนี้แหละ พยาบาลต้องทำหน้าดุๆด้วย เสียใจด้วยนะหนูน้อย แต่ว่าห้ามขนมเข้าไป เอาล่ะเธอเป็นใครเนี่ย พยาบาลคนใหม่งั้นเหรอ มาแทนฉันใช่ไหม อืม ก็ได้ งั้นฉันไปกินข้าวเที่ยงก่อน ฉันจับตาดูเธออยู่นะ คนใหม่ ในที่สุดเธอก็ไปแล้ว ฉันต้องการกล่องขนมนี่ด้วย เอาไปให้น้องสาวของฉันดีกว่า อย่าเล่นหนอนของฉัน มีใครกินของหวานอีกแล้วใช่ไหม ทีหน้าเธออีกแล้วเหรอ ฉันเห็นทุกอย่างนะ เพราะงั้นฉันเอาขนมมาเพิ่มไง น้องสาวพี่ พี่ชายเป็นเธอจริงๆเหรอเอาขนมมาให้ฉัน ฉันหิวแล้ว ฉันด้วยอย่าลืมนะว่าฉันมีขนมหวานเหมือนกันนะ ออสการ์พี่ลืมทักทายจูลี่นะ สวัสดีจูลี่เรากำลังกินขนมหวานกันนะเธอเป็นไงบ้าง โอ้สวัสดีเพื่อนร่วมงาน ฉันรู้อยู่แล้วหนุ่มหล่อๆแบบนี้ไม่ทำงานในโรงพยาบาลของเราหรอก เร็วเข้าออกไปจากที่นี่เลย อย่าให้ฉันเห็นเธออีกนะ โอ้ยปวดหัวจังเลยอะแย่สุดๆโอ้เธออีกแล้วอะแล้วจะเอาขนมไปได้ยังไงเนี่ย จริงด้วยเราต้องสวมบทบาทเป็นหมอดีกว่า ฉันจะไม่เลือกอาชีพในอนาคตเลยเพราะงั้นก็คงค่าจะลองนะ สีขาวเหมาะกับฉันจริงๆ แล้วก็แว่นตาด้วย ทำให้ดูฉลาดมาก และก็บัตรประจำตัวด้วยนะ กล่องใส่ขนมหวานก็พร้อมแล้ว โอ้สวัสดีค่ะคุณหมอ ฉันต้องการความช่วยเหลืออยู่พอดี ฉันปวดหัวหนักมาก ลองแตะดูสิ โอ้ยขอยาแก้ปวดหัวให้ฉันได้ไหมคะ
Oh no!
เธอไม่เป็นไรหรอก อะไรเธอต้องการยาไหมงั้นเหรอ เอาเราต้องหาอะไรสักอย่างแล้ว แต่ว่าในนี้ไม่มีอะไรนอกจากขนมหวานนะสิ อาจจะมีอะไรที่ใช้แทนยาเม็ดได้นะ ใช่แล้วสกิทเทิลส์ใช้ได้แน่ๆเอาไปสิ ขอบคุณค่ะคุณหมอ ดูเหมือนว่าเธอจะเชื่อ เราต้องรีบไปแล้ว เฮ้ยทำไมอะถึงหวานแล้วทำให้ฉันนึกถึงสกิทเทิลส์เนี่ย มันคือสกิทเทิลส์จริงๆ Oops. อะไรถามจริง เดี๋ยวก่อนฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ยฉันยังปวดหัวอยู่เลยอะ เข้าไปพร้อมขนมหวานไม่ได้ เฮ้เธอกำลังหลับอยู่เหรอ งั้นมาแกล้งเป็นคนแก่ดีกว่ามันต้องได้ผลนั่นแน่ ฉันดูดีไหม เยี่ยมงั้นไปกันเลย มีใครมาอีกแล้วแม่จ๋าเสียงดังจังเลย เธอเป็นใครเนี่ย ต้องตรวจสอบของหวานก่อนนะ ไหนขอดูก่อนสิ โอ้จริงด้วยนี่มันคนแก่นี่ นี่นะคะคุณปู่เข้าไปได้ หมอกำลังรอปู่อยู่นะ ขอบคุณนะ แล้วนี่มันคืออะไรจากพื้นเนี่ย เหมือนมาจากคุณปู่เลย พอกันทีเขาเอาลูกกวาดเข้ามาด้วย หยุดนะ เอาขนมมาใช่ไหม ฉันถูกจับได้ ออกไปจากแผนกของฉันเดี๋ยวนี้ ฉันกำลังกลิ้งไปกลิ้งไปแล้ว ฉันจะช่วยกลิ้งเอง อะไรกันเนี่ย เดินได้งั้นเหรอ ยังมีขนมเพียบเลย ใช่แล้วนี่เป็นวันที่เหนื่อยจริงๆ แม่จ๋ามาสว่างจ้าฉันเหลือเกิน มันคือใครเนี่ย สวัสดีคนสวย ฉันต้องการไปเยี่ยมน้องสาว ฉันมาจากทัวร์คอนเสิร์ตนะเธอพลาดไปงั้นเหรอ ว้าวเจ๋งไปเลยขอบคุณสำหรับเสียงเพลงนะอะไรฉันเหรอร้องเพลงใช่ฉันเป็นพยาบาลธรรมดาจะร้องได้ยังไงอะ ลองเถอะนะ เอาก็ได้ลาลาลา เธอชอบมันมะ นี่เป็นเสียงที่ดีที่สุดที่ฉันเคยได้ยินเลยสมควรได้รับดอกไม้ไปเป็นกุหลาบนะ ให้ฉันไปเยี่ยมน้องสาวได้ไหมงั้นเจอกันในคอนเสิร์ตนะคนสวย โทรหาฉันนะ
Bye bye.
บาย เฝือกโง่ทำฉันลำบากจริงๆตัวตลกนี่มาจากไหนเนี่ย ฉันเป็นศิลปินที่โด่งดัง ออสการ์พี่ชายที่รักของเธอไงจะขนมหวานไม่ได้อีกแล้วนะ ต้องขอบคุณไอเดียที่ยอดเยี่ยมของฉัน เธอหัวเราะอะไร โอเคแล้วนี่ตลกไหม เอาล่ะเร็วเข้าน้องสาวกินเลยโอ้ยเย่ของอร่อยฉันอยากกินนิดหน่อยไม่ล่ะเยอะๆเลยทุกอย่างเลย ใจเย็นน้องสาวและตอนนี้จะร้องเพลงสุดฮิตให้เธอฟังเกี่ยวกับขนมหวานนะทีน่าร้องตามนะเร็วเข้าลาลาลาเร็วเข้ามาปาร์ตี้กัน และเธอก็ด้วยลาลาลา โอ้ใช่แล้วเธอร้องเพลงได้ดีจริงๆตอนนี้มาร้องพร้อมกันไปกันเลย อร่อยอร่อยจริงๆ ขอเข้าไปได้ไหมฮะผมต้องไปตัดเฟือกนะ ทำไมต้องขนมมาด้วยเห็นสลักนี่ไหมมีทุกที่เลยนะเอามานี่
Oh, man! Oh, no!
ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างโอ้ฉันมีไอเดียอยู่แล้วจะแกล้งบอกว่าแขนหักแต่จริงๆฉันซ่อนขนมไว้ในแขนเทียมนี่มันยอดเยี่ยมมาก ฉันไม่โดนจับได้แน่นอนงั้นตอนนี้มันลองกันโอ้ยมือของฉันมือเจ็บอ่ะ ยืดก่อนบอกฉันตามตัวเอาขนมหวานมาหรือเปล่าอาจจะอยู่ตรงนี้โอ๊ยแม่จ๋าฉันขอโทษแน่นอนเข้ามาได้ ขอบคุณฮะ ออสการ์เกิดอะไรขึ้นกับพี่ แขนของฉันมันเจ็บฉันคิดว่ามันหักแล้วฉันไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไปโอ๊ยขอโทษจูลี่ทำไมเธอมานอนตรงนี้เนี่ย รู้ไหมฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วยนะ ล้อเล่นนะฉันสบายดีแล้วเอาขนมมาในเฝือกมันด้วย ใช่แล้วฉันรู้ว่าฉันเป็นอัจฉริยะ แล้วข้าขอเยอะๆเลย อร่อยจัง นี่มันของโปรดของฉันเย้ในที่สุดฉันก็ได้กินของอร่อยแล้ว ทีน่าและออสการ์ข้างหน้าของพวกเธอคือฐานพิซซ่าและข้างหลังคือวงล้อที่พวกเธอต้องหมุนเพื่อกำหนดสิ่งที่พวกเธอจะเอามาแต่งหน้าพิซซ่า ออสการ์เริ่มก่อนและเขาได้อะไรนะโอ้มันคือเห็ด เออแย่ที่สุดฉันไม่ชอบเห็ดนะทีน่าตาเธออ๋อสบายมาก อ๋อมันคือกล้วยทั้งหมดและอร่อยฉันโชคดีมาก เปลือกไม่จำเป็นสำหรับพิซซ่า ฉันไม่ใช่ถังขยะนะทีน่า โอ้โทษทีนะออสการ์ไม่ได้สังเกตนะ ทำไมต้องกดขนาดนั้นล่ะมันก็แค่เปลือกกล้วย ได้เวลาเติมไส้แล้ว อ๋อฉันคิดว่ายังขาดกล้วยอีกสองสามลูกนะ แล้วก็อีก ตอนนี้มันสุดยอดเลย จริงไหมออสการ์ โอ้โทษที ไม่ได้สังเกตอีกแล้วอะ ใช่ใช่ฉันเข้าใจแล้วเธอจำไว้นะ ต้องระวังมากกว่านี้ แต่ตอนนี้ฉันอยากกินพิซซ่าหน้ากล้วยหอมจังเลย แล้วมันก็กลิ่นหอมมากด้วย ฉันก็อยากกินนะ แต่ฉันสามารถเอาจากที่หน้าได้แล้วก็กินเอง ไม่คืนให้หรอก โอ้ไม่นะ ฉันรับเอง รับเองรับได้แล้ว เปิดกล้วยช่วยฉันไว้ นายอยากกินพิซซ่ามากใช่ไหมงั้นก็กินเห็ดสิ ห่วยมากเลย ฉันเกลียดเห็ดนะ ทีน่าอย่ามากวนโอ๊ยฉันกับของอร่อยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันจะกินพิซซ่าหน้าเห็ดทั้งถาดนะ โอ้มันอร่อยมากเลย ฉันอยากลองอีกครั้ง อร่อยจริงๆ อะไรกันเนี่ยไส้เดือนเหรอ หวังว่าฉันจะไม่ได้กินมันเข้าไปแล้วนะ โอ้ไม่ ไม่ไม่กินแล้วห่วยแตกจริงๆ
Oh, man!
ครั้งนี้ข้าจะหมุนก่อน ออสการ์เหรอ เอาเลย อยากรู้จังว่าเขาจะได้อะไรที่อร่อยกว่าหรือแย่กว่าอีกครั้ง และเขาก็ได้อาหารแมว ฮะ นึกไม่ถึงเลยว่าออสการ์จะได้อาหารแมว ตาฉันแล้วขอได้ของอร่อย โอ้เยี่ยมไปเลยกัมมี่สายรุ้ง ฉันชอบมันมากๆ ออสการ์นายเริ่มสิงั้นก็ได้ฉันก็ฉัน ฉันชอบมากๆ อยากลองและพิซซ่ากับเยลลี่สายรุ้งนะ นี่มันต้องน่ากินแน่ๆ มันออกมาสุดยอดไปเลย ดูน่ากินจริงๆ ก็สวยด้วย เธอพูดถูกมันสุดยอดจริงๆ ฉันอยากกินกัมมี่หวานๆมากอะขออันหนึ่งได้ไหม ออสการ์อย่ามาขโมยของฉันนะ เอามือออกไปเดี๋ยวนี้เลยไอ้ของขโมย ฉันแค่อยากกินกัมมี่อันเดียวเองอะก็ได้ ฉันไม่อยากกินมันแล้ว ขี้แพ้ ฉันจะลองพิซซ่ากับกัมมี่ของฉัน มันมีกลิ่นหอมมาก แต่รสชาติล่ะ โอ้ว้าวมาอร่อยเกินบรรยาย สุดยอดไปเลย นายต้องการอะไรออสการ์ พิซซ่าแสนอร่อยของฉันเหรอฮะกินอาหารแมวของนายสิ เออก็ได้ ฉันจะกินเดี๋ยวนี้ ฉันอาจจะชอบมันก็ได้นะ มันอาจเป็นพิซซ่าที่อร่อยมากๆ แล้วเธอต้องร้องขอสักชิ้น แม่จ๋ามันเหม็นมากอะ ทีน่ามาใส่อาหารแมวได้ไหมถ้าเธออยากกินก็ได้ ฉันจะลองดู แต่ว่ามันก็ดูแย่มากอะ เออ เหมือนมีแมงเข้ามาอยู่ในปากฉันเลยอะ นี่มันน่าขยะแขยงแน่ๆ ฟอฟฟี่กินไปได้ยังไงกันนะ ไม่อร่อยเลยสักนิด ทีน่าพอใจกับการทรมานของฉัน เอาจริงด้วย ฉันเลยต้องทำยังไง ทีน่ามีบางอย่างผิดปกติอะ ฉันรู้สึกไม่เหมือนตัวเอง อ้าวแมว แมว ฉันคือแมวออสการ์ แมวฉันจะกินเธอเอง เฮ้อเธอเชื่อเมคอัพนี่ ตอนนี้ฉันกินพิซซ่าที่วางอยู่ มันอร่อยมากๆเลย ครั้งนี้ข้าจะหมุนก่อน ออสการ์มันของเธออยู่ที่ไหน ต้องให้สาวๆเริ่มก่อนนะ ไม่ไม่ฉันอยากเล่นเป่ายิงฉุบนะ เพื่อความยุติธรรม โอ้ให้ตายนายชนะ ไม่ต้องสงสัยเลยฉันคือแชมเปี้ยนของเกมนี้ แล้วฉันได้อะไรนะ โอ้สุดยอดไปเลยวิปครีม อืมไม่ต้องอิจฉานะดูสิตอนนี้ก็ตาเธอหมุนแล้วลองเถอะใจของเราเหมือนกันนะ เออนี่มาอะไรกันเนี่ยโฟมโกนหนวดเหรอห่วยแตกใช่ไหม ฮ่าตอนนี้เธอเป็นขี้แพ้บ้างเอาละเอาละใครอยากเป่ายิงฉุบกันแล้ว งั้นก็มาตกแต่งพิซซ่าของฉันดีกว่าด้วยวิปครีม ไม่เคยมีคำว่ามากไปสำหรับครีม แบบนี้นะสุดยอดเจ๋ง มาลองกัน ใช่แล้วมันสุดยอดไปเลย ออสการ์นายกินได้น่ากินมากทำไมฉันไม่โชคดีบ้าง เพราะว่าฉันโชคดีไงล่ะทีน่าฮะพิซซ่ากับวิปครีมอร่อยมากๆเลยฉันอยากกินมากกว่านี้ อืม ทีน่าต้องการอะไร ครีมเหรอ งั้นก็เอาไปสิ เฮ้อไม่มีทางมันเป็นของฉันคนเดียว เธอทำได้แค่ดู อ๋อฉันมีไอเดียแล้วตอนนี้ฉันจะบีบโฟมโกนหนวดเข้าไปในพิซซ่าของเธอ เขาแยกมันกับวิปครีมไม่ออกแน่ๆ ตอนนี้ก็แค่รอดูออสการ์กินโฟม ฮะ อะไรกันหมดแล้วเหรอให้ตายเถอะโอ้ยังมีตั้งเยอะบนพิซซ่าเหรอ ฉันนึกว่าฉันกินหมดแล้วสินั้นเนี่ย ช่างเถอะบางทีอาจกินไม่หมดก็ได้มั้ง เพราะยังไงฉันไม่อิ่มอยู่ดีอย่ากวนใจฉันนะทีนะตอนนี้มาลองพิซซ่ากัน โอ้นี่มันรสชาติบ้าอะไรกันเนี่ย ให้ตายเถอะวิปครีมเสียแล้วเหรอ นั่นมันโฟมโกนหนวดต่างหากออสการ์นายชอบมุกของฉันไหม อะไรเธอต้องกินต่างหากแล้วเอาล่ะในเมื่อเธอไม่กินโฟมงั้นก็รับไปเลย หวังว่าเธอชอบผมทรงใหม่นะ และอย่าทำแบบนั้นอีก นอกจากนี้เธอควรกินโฟมกับพิซซ่าอย่าแหกกฎสิ
Okay.
เอาก็ได้ก็ได้จะลองเดี๋ยวนี้ เพราะนายกินไปแล้วมันก็เลยเหลือนิดเดียวเอง ฉันเลยไม่ลองเยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่ายังไงฉันจะกินดูนะ อืมรสชาติก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ฉันยังกินได้อยู่เลยไม่เลวไม่เลว
Oh, man!
เอาล่ะใครอยากหมุนก่อน ดูเหมือนทีน่าและออสการ์อยากหมุนเหมือนกันเลยแล้วก็จะได้หมุนละ ดูเหมือนทีน่าจัดการได้เร็วมากกว่า แล้วเธอจะได้อะไรนะ โอ้ใช่แล้วของที่เผ็ดที่สุดวาซาบิ อย่าร้องไห้ไปเลยนะ ทีน่าได้วาซาบิ แล้วออสการ์จะได้อะไรนะ และออสการ์ก็ได้เปปเปอโรนี เจ๋งออสการ์โชคดีอีกแล้ว โอ้ไปไปได้ยังไงฉันเกลียดวาซาบิ มันทั้งเผ็ดและก็ไม่อร่อยด้วยอะ ออสการ์เราข้ามไปได้ปะ ไม่มีทางหรอก นายนี่มันโหดร้ายจริงๆเลยโอเคฉันเข้มแข็งฉันทำได้ โอ้ยกินเหม็นมาก ฉันว่าแค่นี้ก็พอแล้วไม่ได้ต้องเยอะๆ แบบนี้แหละ โอ้ก็ได้ นี่มันเยอะเกินไปแล้วนะต้องเผ็ดแน่ๆฉันต้องทำได้ แต่ว่าลองม้วนดีกว่าอาจจะกินได้ง่ายขึ้น เอาล่ะได้เวลาแล้ว รสชาติจะเป็นยังไงนะ โอ้รสชาติแย่สุดๆ แต่ฉันจะกินให้หมด ฉันทำได้ โอ้สุดยอดไปเลย โอ้ไม่นะ มันกำลังไหม้แล้ว ออสการ์ทุกอย่างในตัวฉันกำลังลุกไหม้ทำยังไงดีช่วยฉันด้วย ลองอุดปากก่อนไหม บางทีอาจจะดับไฟได้ ดูเหมือนทีน่ากำลังจะระเบิดแล้วทุกคนหลบเร็ว โอ้โห พิซซ่าบินหนีไปแล้ว สยองสุดๆเลย ตอนนี้หน้าฉันเต็มไปด้วยเขม่าวไฟ แล้วเข้าออสการ์อย่ามัวหัวเราะรีบกิน สบายมากฉันมีเปปเปอโรนี่แสนอร่อย มันเข้ากันได้เลยกับพิซซ่าสุดๆ ทีน่าอย่าน้ำลายไหลใส่พิซซ่าของฉันสิ เพราะฉันไม่อยากกินหน้าเปปเปอโรนี่กับน้ำลายของเธอนะ มันลองกัน โอ้ใช่แล้วอร่อยจะต้องเลียนิ้ว อร่อยเกินบรรยาย
Cool.
แล้วก็ยังมีอีกหลายชิ้นเลย อร่อยจริงๆ อะไรที่ตกเป็นของฉันสกินเปปเปอโรนี่ชิ้นนี้เอง ในขณะที่ออสการ์ไม่เห็นนะ นี่เอามือออกไปนะ ฉันจะกินเองทุกชิ้นเลย ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือของเธอ ทีน่าเอาพิซซ่าของฉันไปฉันกินมาคนเดียว มันเป็นของฉัน อย่าเอามือมาแตะต้องเด็ดขาดเลย แบ่งฉันบ้างสิ ฉันเป็นเพื่อนรักของนายนะ เออเออโทษทีนะออสการ์ไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ว่าสองชิ้นฉันกินได้ใช่ไหม อืม อร่อยจัง